ทุกอย่างเป็นไปตามครรลองของมันรัฐบาลโดนด่าทุกวันซึ่งก็ดีรัฐบาลในระบอบประชาธิปไตย suppose ที่จะโดนด่าทุกวันสิ่งนี้ถูกต้อง
อืม
ไม่ตะวันกับแบมโดนอะไรคะโดนพักโทษเหมือนกันโดนพักโทษเหมือนที่ทักษิณโดนพักโทษเนี่ย
อืม
ได้รับการพักโทษ คุณควรจะกลับไปใช้ชีวิต ถูกป่ะคุณรู้อยู่ว่าคุณได้รับการพักโทษจากคดีที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง ถ้าคุณ move เรื่องการเมืองแล้วคุณอยากเห็นประเทศไทยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นคุณต้องรู้จังหวะและอารมณ์ของมวลชนด้วย
อืม
สิ่งที่คุณทำคุณควรจะไปช่วยไอลอผลักดันเรื่องนิรโทษกรรมไปล่ารายชื่อไปช่วยดูซิการแก้รัฐธรรมนูญไปอยู่ช่วยเขาดูซิพรบสมรสเท่าเทียมพรบชาติพันธุ์เหล่านี้เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างหมด
อืม
คุณจะไปป่วนขบวนเสด็จทำเพื่อ
เพื่อ
แล้วพอคุณทำอย่างนี้มันคืออะไรคะคุณกำลังไปฟีดความดุร้ายของฝ่ายขวา extreme ขึ้นมาใหม่ซึ่งเขารอจังหวะนี้อยู่แล้วแล้วมันสมใจพวกคุณไหมล่ะ ประเทศชาติอยู่ดีๆคุณไปปลุกให้ขวาจัดซ้ายจัดลุกขึ้นมาตีกันเสร็จแล้วฝ่ายแค้นชี้หน้าไปที่รัฐบาลบอกว่าห่วย
โอ้ยังกับเราอยู่ในยุครัฐประหารอย่างนั้นนะ
เออ
นี่มันยุครัฐประหารปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คือโศกนาฏกรรมสมัยโศกนาฏกรรมคือ สี่เก้าห้าสามห้าเจ็ด ที่พวกมึงยังเป็นสลิ่มค่ะ
อืม
อย่าให้มาลำเลิกกัน
อืม
สื่อทั้งหลายบิดเบือน mislead เป็นจุดชนวนความขัดแย้งของสังคมมาไม่รู้กี่ครั้งไม่เคยรับผิดชอบเสนอหน้าจัดรายการได้ดิบได้ดีกันทุกวันไม่เคยต้องเข้าคุกแม้แต่วันเดียวสื่อที่ผลักเด็กไปตาย
อืม
สื่อที่เด็กมันอดข้าวอยู่ในคุกแทนที่จะบอกว่ามึงแดกข้าวทำตัวให้แข็งแรงออกมาสู้ด้วยกันรอดูความเปลี่ยนแปลงของประเทศนี้ในทางที่ดีด้วยกันมึงไปยุให้มันแดกข้าวมึงไปยุให้มันอดข้าว แล้วตัวเองเสวยสุขอยู่ที่บ้านนอนห้องแอร์ มดไม่ไต่ไรไม่ตอม ออกมารับผิดชอบกันบ้างไหมและวันนี้ถ้าคนมันจะออกมาฆ่ากัน สื่อค่ะ
อืม อืม
และไม่เคยหยุดยั้งไม่เคยห้ามปรามกันส่วนฝ่ายแค้น รอจังหวะนี้อยู่แล้วพวกคุณไม่ได้อยากได้ประชาธิปไตยพวกคุณแค่อยากชนะและแพ้ไม่เป็น
อืม
อย่าเอาเดิมพันของชีวิตประชาชนและประเทศชาติไปแลกเจ็บกันมาแล้วเท่าไหร่
อืม
เจ็บกันมาตอนปีสี่เก้าแล้วครั้งหนึ่งเจ็บกันมาตอนปีห้าสามแล้วครั้งหนึ่ง
อืม
เจ็บกันมาตอนปีห้าเจ็ดแล้วครั้งหนึ่งถ้าไม่เรียนรู้เพียงเพราะว่าแพ้ไม่เป็นจะแพ้ทุกคน
อืม และไม่เพียงเท่านั้น